ก็ขอกราบสวัสดี ชาว ROV ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็เราจะมาเล่น Laville กันนะฮะวันนี้ เจอกิลเดอร์ ฝั่งเขานี่ตัวแข็งๆนี่ประมาณสามตัวเลยนะฮะ เราก็ไม่เข้าไปใกล้เขาหรอกเดี๋ยวโดนสตันเอา แล้วก็ค่อยๆเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆนะครับผม อย่างวันนี้กิลเดอร์โดนไล่ไล่ เคลียร์พอพอ เดี๋ยวเพื่อนเขามาเติม มาเล่นนรกก่อน ดีนะครับที่เมทเราลงมาช่วย โอเค โดน first blood ไปหนึ่ง เกือบได้ป้อมแล้ว ตอนนี้มีหน้าลงมา ว่าไงมีหน้า เดี๋ยวเปิด เปิดมังกรให้ เขาได้ dark ไปแล้ว โอเค สวยเพื่อน ค่อยๆเล่นนะครับ Laville ในช่วงกลางเกม late game นะครับ Laville จะยิงรัวยิงเร็วขึ้นนะครับผม รอของก่อน พยายาม safe safe นะครับ ตอนนี้เราเป็น carry ยืนเดี่ยว แต่ตอนนี้สกัดมาช่วยนะ ตอนต้นเกมสกัดเขาไปช่วย ช่วยป่าช่วยบนนะ เราพยายาม safe safe ตอนนี้ก็ถอยได้ก็ถอยนะ เพื่อนเราไม่ยอมถอยนะทุกคน เพื่อนเราจะใส่อย่างเดียวเลยอะ <laughs> รวมรวมเพื่อนรวมไหม ไม่น่าได้แล้วแหละ เสียป้อมแน่ๆ เรียบร้อยดี โอเค save save ไว้ ของเรายังไม่ได้เยอะนะ เอาบวกกันละบวกกันละ โอ้ย หืม ไฟนี่แสบแสบแสบคันๆนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เราต้องเอาป้อมคืนนะเพื่อน ต้องเอาป้อมคืน โอเค มันเป็นเกมยิงป้อมนะครับ <laughs> เวทมาได้เวทไป โอเค ถอยก่อนครับ ถอยก่อน มานาหมด มานาหมดเพื่อน
An enemy has been defeated. Nice! An ally has been defeated. Enemy is backdooring. An enemy has
วันนี้ลิกเตอร์ ว่าไงลิกเตอร์เรียบร้อยครับ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
อันตีไปทีนึง ต้องมีโดนใครอ่ะ เออ เสียงดังฟังชัด ไม่รู้ว่าโดนใคร เราต้องได้ป้อม เราต้องได้ป้อม โอเค เสียไปอีกป้อมหนึ่ง เวทไปเพื่อนเวทไป โอ้ย ไฟ ไฟนี่แสบๆคันๆนะ เฮ้ย กลัวโดนยก เพื่อนเอาแล้วก็เอานะ ว่าไง ว่าไง ไฟนี่ดีมากเลย เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อน โอเค ทีมเขาเสียไปหลายป้อมแล้วนะ ทีมเรายังเสียแค่บนกับล่าง ไวโอเข้าป่านะครับ ฝั่งเขามี carry ตัวเดียวแล้วไวโอก็ป่าด้วย แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อน กำลังกดเลนเขาอยู่ จังหวะนี้เราต้องเอาป้อมครับ จะได้กดดันเขา จะไม่มีที่ยืน มีหน้ามาถอยก่อนถอยก่อน โดนดึง โดนดึงปั่นปั่นปั่นเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเนี่ย ปังเรียบร้อยหนึ่งครับ โดน stun ไป โหนัวกันมากไฟนี้ นัวกัน นัวกัน อือหือ เรียบร้อยครับ ลิเลียนาเราเอาจัด ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เออ ลิเลียนาเราเอาจัดนะฮะ ทีมเราก็ใช้ย่อยนะครับ ได้ป้อมเอาป้อมก่อนเรื่อยๆ ไม่เน้นคิวเน้นป้อมนะครับเกมนี้ เรียบร้อยตันหนึ่ง ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเข้ามา เดี๋ยวเราโดนปาด ขอคีปนะได้ไหม ข้างบนเราว่าไงครับ จะไปช่วยเพื่อน โอ้ยฟอร์เรนโดนชัตดาวน์อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตรงนี้ก็เรียบร้อย เพื่อนบัง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยสิเรียบร้อยสิคิวเดอร์ มีเกาะ เรียบร้อยครับมีหน้า เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์พุ่งเข้ามาแบบนี้ก็ก็ ตายทีครับขีดไปหนึ่ง เอาฟ้าก่อน เวทเขาได้เวทไปเลยนะครับเราเกมนำแล้ว อย่าไปยองครับป่าเขาจะต้องไม่เหลืออะไร จังหวะนี้ว่าไงครับเพื่อน เพื่อนบวกแล้วก็ยิงตันใส่หน้าไวโอไปทีนึง ระวังแค่ไม่น่าเขาดึงนั่นนั่นไงเรียบร้อย <laughs> โดนเขาดึงไปปั่นเรียบร้อยเลย ไม่กล้าใกล้มีหน้าเลยเราอะ เขี่ยคีบให้มันเดินได้สามทางนะครับ เราจะได้บุกเขาขึ้นบ้านเขาได้ทีเดียว ตันไปหนึ่งทีลิกเตอร์ อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ขีดไปหนึ่งครับ มีหน้าปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้วมีหน้าเรียบร้อยอีกหนึ่งครับมีหน้า อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับกิลเดอร์ว่าไงกิลเดอร์เรียบร้อยครับ ได้ buff มาแล้ว ทั้งแดงทั้งฟ้าเลยทีนี้ ulti ไป ว้าว เวทเวทเวทอย่างเดียวตอนนี้เวท เพื่อนจะบวกกับเพื่อนใจเย็นก่อน โอทีกิลเดอร์เรามีฮาคิสังเกตเพื่อน <laughs> ยิงไปอัดหน้าไปเรียบร้อยหนึ่ง วันนี้ไฟไฟ ไฟ
An enemy has been defeated.
ต้องเอาป้อมอะต้องเอาป้อมอะ ไม่ป้อมอะไม่ได้อะ จบได้นะเพื่อนจบได้นะ โอเคได้ป้อมสวย ไฟนี้นัวมากเรายืนยิงฟรีอยู่ครับทุกคนยืนยิงฟรีอยู่ข้างหลังป้อมหลังกำแพงโอเคโอเคจบจบครับเรียบร้อยครับ โอเค victory ไปครับทุกคน อ่า ก็ จบแล้วนะครับกับเกมเกมนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ก่อนที่จะออกจากคลิปนะครับอย่าลืมกด ก็ส่งท้ายนะครับวันแม่ปีนี้ก็อย่าลืมไปไหว้แม่กันด้วยนะครับรักแม่ให้มากๆนะครับทุกคนรักทุกๆวันไปเลย ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ